พงศธร
สามแปดศูนย์สเวตโชติสุรินทร์สเวตโชติสุรินทร์
ไอ้นี่ โดยใช่ใช่คือสามปีแล้วมันไม่ได้เข้า
สมาธิตรงนี้ ชนะไต
เขาร้องหรือยัง เห็นแล้วนะครับ
สามแปดสี่ณัฐวุฒิรัตนไตร สามแปดห้าจักรพงศ์จูหมื่นไวย สามแปดห้าจักรพงศ์จูหมื่นไวย สามแปดหกณัฐธีรัตน์ ชัยธนันการ สละสิทธิ์นะครับ
รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะครับระวังนะครับ จำให้ดี
สามแปดเจ็ดวัดธีรวิทย์ กลางคำ
เกียงศักดิ์อินดวง เกียงศักดิ์อินดวง
อ๋อจะให้ผมถ่ายด้วยเหรอครับ
อานุวิทย์แสงเท้าประชาชนวางครับประชาชนวางเลย อ่ะ บ้านอยู่ไกลไหมเอารอบสองครับหน้ากอรอบสอง พานุวัฒน์แสงเท้าเก้ามา อภิชัย สองเจ็ดหนึ่ง
สามตัวครับคุณแม่ ได้เลยครับ
พระนพงศ์รับหมายเรียกหรือยังครับ
สอง
สุอิน
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้หมายเรียกเออ
อันนี้เป็นหมายเรียกนะฮะ
นี่หมายเรียก ตัวใบผ่อนผันยัง มันต้องเป็นของของปีก่อน
หมวก
ต้องรอเสร็จก่อน
ใช่
เดี๋ยวเขาเรียกแล้วเอาใบนี้มาอีกทีหนึง
สามหนึ่งศูนย์
นี่นะฮะผ่อนผันนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ